ครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องชีวิตแบบคนอีสานเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็ <coughs> มายามแงบ พามายามแงบคือเก่าแล้วครับ หมายเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับผม ยามแงบหมายเก่าครับผม บ่รู้ว่าสิได้บ่ได้ สิหมานบ่หมานเนาะครับเนาะ หม่องเก่าแล้วครับ หมายเก่าเฮาเนาะครับเนาะ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วครับ มาเบิ่งว่ามันสิได้อีหยังบ่เนาะครับเนาะ เอาเบิ่งหลังแรกครับผม มีแต่ปูเต็มแงบเลยครับผม มีแต่ปูครับผม หลังแรกเต็มแงบเลยครับผม ไปลุ้นหลังที่สองกันครับ หลังที่สองนี่อยู่ใกล้ๆกันครับผม มื้อนี้กล้องก็อาจสิมัวๆหมอกๆแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่าน้ำหมอกมันหลายครับผม บ่อยากเปียกน้ำแต่เช้าปานใดครับ <coughs> โอ้ บ่เป็นตาคือดอกครับมื้อนี้ พู้นล่ะครับผม โอ้ โอ้ย พู้น แม่นบ่ โอ้ มามื้อนี้ บ่เข้าท่าแล้วผมว่า เอาละครับ บ่เป็นหยังครับผม ครับผม เบิ่งแงบหมายเก่าครับ ว่ามันสิมีบ่มี ได้บ่ได้เนาะครับเนาะ ครับผม พู้นล่ะครับผม บรรยากาศการใส่แงบกบ ท่งนานี่ก็เริ่มมันนั่นแหละครับผม เริ่มเข้าออกฮวง เริ่มถอกแล้วเนาะครับเนาะ เข้า ครับผม ไปเบิ่งครับผม ว่าสิได้บ่ได้ครับผม บรรยากาศทุ่งนายามมื้อเช้าหนาวๆ เสียงก็อาจสิติดๆขัดๆแหน่ เพราะว่าเพิ่งเป็นไข้ เพิ่งเซาครับผม ของแต่เซานะครับเนาะ มันก็เซาเป็นไข้ครับ ก็เลยว่าเป็นไข้แล้ว เซาไข้เลยมาใส่แงบให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับผม ว่าจะเป็นไดนะครับเนาะ ครับผม มาเบิ่งหลังนี้ครับผม เป็นได เคิ่งแล้วเด้ครับนี่ เคิ่งแงบแล้ว เคิ่งหนึ่งแล้ว สี่ หลังที่สี่นี่ สิได้บ่บุ ท่าบ่คือปานใดแล้วครับนี่ โอ้ มีอยู่ครับตัวหนึ่ง แต้มหนึ่งครับผม กบนี่ ครับผม แต้มหนึ่งอยู่แล้วครับ หมานนะครับมื้อนี้ แต้มใหญ่พร้อมเนาะครับเนาะ ครับผม ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ พู้นล่ะครับ อู้ ดากแดงใหญ่บัก ท้องขาว พู้นล่ะครับ กบนาแท้ๆครับผม ใส่แงบกบครับ ไปครับ ครับผม เบิ่งหลังต่อไปครับบัดนี้ หลังต่อไปนี่ เดี๋ยวไปนี่ แปนเป็นแปนๆนะครับเนาะ เบิ่งท่าสิบ่มีหรอกครับผม บ่มีอีหลีครับ เพื่อบ่เสียเวลานะครับเนาะ ไปต่อครับ อาจสิหกๆ จักหน่อยครับผม หมายใส่แงบกบ เพราะว่าเฮามาเอาไปหลายตัวแล้วเนาะครับเนาะ ก็อาจสิกบก็อาจสิบางแล้วครับ อาจสิบ่ค่อยเข้าเนาะครับ ก็เบิดไปนำ หลังนี้ก็ดี นี่ครับตัวหนึ่งนี่หลังนี่ นี่ครับผม ได้อยู่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวถอดให้เบิ่งครับ นี่ครับผม มีตัวหนึ่ง นี่ ตัวน้อย ลองมาแหน่ครับผม ครับผม โอ้ หมานอยู่แล้วครับมื้อนี้ ครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ เอาไว้นี่ก่อนนะครับเนาะ นี่ เอาไว้นี่ก่อน ครับผม เบิ่งหลังต่อไปครับ หลังต่อไปนี่ก็อยู่ใต้ นี่เลยเด้อครับนี่ ใต้พุ่มไม้ ใต้พุ่มหมากเล็บแมวครับผม เดี๋ยวเข้าไปแล้วเห็นแล้วพุ่น มีแต่ปูครับผม นู่นครับ มันมีกบนะครับเนาะ ครับผม มันมีกบครับ ให้เบิ่งหลังสุดท้ายของเขา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับผม พุ่น อยู่ใต้ฮ่มมืดๆ พุ่นละครับ หลังนี้นี่ อาจสิเข้าเด้ครับ เพราะว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ นี่ครับผม บ่มีครับผม มีแต่ปูนะครับเนาะ ครับ มีแต่ปูครับผม ครับ บ่เป็นหยังครับ